การแข่งขันฟันดาบวีลแชร์ชิงแชมป์โลก รายการ Para Fencing World Championship 2025 ที่ผ่านมา ที่เมืองอิกซานประเทศเกาหลีใต้ พี่แววสายสุนีย์จ๊ะนะ ที่ปัจจุบันอายุ 51 ปีแล้วนะคะแต่อายุไม่ใช่อุปสรรคของพี่แววค่ะ
ครับ
ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะหลานซู นักกีฬาจากประเทศจีนไปด้วยคะแนน 15-9 คว้าแชมป์โลกในประเภทเอเป้หญิงคลาส B ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ พี่แววสายสุนีที่ตอนนี้อายุ 51 ปี เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ คว้า 3 เหรียญทอง จากการแข่งขันพาราลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส และยังคงรักษามาตรฐานระดับโลกได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการคว้าแชมป์โลกสมัยล่าสุดที่เกาหลีใต้ในครั้งนี้นะคะ คือต้องขอย้ำว่าเรื่องการสร้างประวัติศาสตร์คว้า 3 เหรียญทองได้ ในทุกประเภทแบบครบทั้งเซเบอร์เอเป้แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
นะมันจะมีอีกแบบนะ
ครับผม
<laughs> ต้องใจกันนึกแต่ว่าเป็น3แบบเลยคือครบทุกแบบจริงๆนะคะ
<laughs> ครับผม
พี่แววเนี่ยทำได้เป็นคนแรกจริงๆนะคะ แล้วก็
ดาบฟลอยด์นะครับอีกหนึ่งเหรียญทอง
ค่ะอีกแบบนึงคือฟลอยด์นั่นเองนะคะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะ ยังเป็นรายการสำคัญที่ใช้เป็นเวทีคัดเลือก และวัดฟอร์มนักกีฬาก่อนเข้าสู่การเตรียมทีมสำหรับศึกพาราลิมปิกเกม 2028 ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาอีกด้วย
ครับผม
เธอเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นักกีฬาตำนานที่ยังแข่งขันอยู่เท่านั้นนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยก็คือเป็นทำหน้าที่เป็น coaching
ใช
ให้กับบรร่ดาน้องๆด้วยนะคะ
ครับผมแต่ยังยอดเยี่ยมนะครับในระดับโลกแล้วก็ 51 ปีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหอย่างสมราคา
ค่ะ
ราชินีเอเป้ของวงการวีลแชร์ฟันดาบเป็นระดับโลกแล้วนะไม่ใช่แค่ในไทยแล้ว
ค่ะ
ครับผม